ที่ยืนอยู่เนี่ยครับคือทางมุมทางติดแม่น้ำที่ติดกับนกน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเอารถแมคโครมาเกลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นการถมดินนะครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเว้น ตามหลักแนวเขตนะครับเพราะฉะนั้นจะเว้นช่องเขาไว้นะครับจะได้ไม่ถึง กับที่นกน้อยนะครับ อันนี้ถมมาแล้วนะครับ นี่นะครับเขามาถมแนว ตรงกับเสาโน้นเลยนะครับเสาขาวโน้นนะครับ อันนี้ถมมา ใต้ระดับน้ำสักประมาณสิบ เปอร์เซ็นต์นะครับและอิฐบล็อกจะโผล่ประมาณ สองก้อนครึ่งนะครับนี่นะครับบล็อกแรกนะครับ ที่ถมไปนะครับ นี่นะครับบล็อกแรกแต่ทางฝั่งนี้ยังไม่ได้ระดับนะครับที่เอาระดับหรือระดับนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในยังไม่ได้ฉาบนะครับเดี๋ยวทำการฉาบนะครับเพราะฉะนั้น